ครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ที่ขอจะพูดเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลหรือการนำเสนอข้อมูลนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ลูกนะครับ แต่สมัยโบราณการรวบรวมข้อมูลนั้นจะมีการบันทึกโดยการแกะสลักไว้บนก้อนหินหรือลงพื้นดินนะครับ แล้วมันมีวิวัฒนาการต่อมาก็คือ คนได้ทำการประดิษฐ์อะไรขึ้นมาครับ กระดาษเพื่อที่เอาไว้ทำอะไรครับ จดบันทึกรวบรวมข้อมูลนะครับ ในการจดบันทึกและรวบรวมข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือ จดบันทึกข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เป็นกระดาษและ จดในสมาร์ทโฟน นะครับผมการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยยุคโบราณมาแล้วนะ เราจะรู้ได้ทันทีว่าการที่รวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่จะทำสงคราม นะครับ ทางแต่ละฝ่ายก็จะมีหน่วยสอดแนมเพื่อที่จะ ให้แต่ละ ฝ่ายรู้ถึงข้อมูลของอีกฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนทหารกี่คน อีกฝ่ายหนึ่งมีการเดินทางเส้นไหนบ้าง มีอาวุธอย่างไรบ้างครับ พวกนี้ก็จะเป็นหน่วยรวบรวมข้อมูลครับ เพื่อที่จะทำไมครับ จะทำให้ข้อมูลนั้นเกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องนี้ครับว่าวิธีการรวมข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูต่อเลยนะครับ การรวบรวมข้อมูลเนี่ย ปัจจุบันมีข้อมูลมากมายนะครับ หากเราสนใจข้อมูลเรื่องใดเราควรกำหนดหัวข้อขึ้นมาก่อน นะครับ เช่นเราสนใจเรื่อง ดอกไม้ เราสนใจเรื่องดอกไม้เราต้องกำหนดดอกไม้ แล้วเราก็ต้องหาแหล่งข้อมูลของดอกไม้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แหล่งข้อมูลของดอกไม้เราก็ต้องมีการค้นหาจาก อินเทอร์เน็ตหนังสือ หรือ ห้องสมุดทั่วไปนะครับ ห้องสมุด ก็ได้นะครับ หรือตอนนี้ถ้าเร็วสุดก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ในแต่ละวันมีข้อมูลเกิดมามากมายครับ เพื่อที่เราจะ ทำการรวบรวมข้อมูล แต่ข้อมูลทุกๆอย่างที่มาสเตอร์เคยสอนไปต้องมีความอะไรครับ น่าเชื่อถือ ข้อมูลที่เป็นความจริง นะครับ มันถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ การรวบรวมข้อมูลครับ ปัจจัยสำคัญต้องเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์แบบนะครับ การรวบรวมข้อมูลน่ะหนึ่งเลยที่มาสเตอร์บอกไปคือต้องกำหนดชื่อเรื่อง เช่น เรื่องที่น่าสนใจกำหนดมาเลย คืออะไรครับ สิ่งมีชีวิต พอเรากำหนดชื่อเรื่องเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาจำแนก สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ พืชสัตว์ ใช่ไหมพืชกับสัตว์ ถามว่ามนุษย์ด้วยไหม มนุษย์ไม่ใช่ถ้าเป็นมนุษย์ มันก็ต้องแยกอะครับมันแยกไม่ได้ครับมนุษย์มีพันธุ์เดียว นะฮะมนุษย์มีพันธุ์เดียว แต่พันธุกรรมจะแตกต่างออกไปนะฮะ กลุ่มของมนุษย์ได้ไหมเดี๋ยวผมใส่คิดก่อน กลุ่มของมนุษย์ มีผู้หญิงและผู้ อันนี้เป็นเพศแล้วก็มี ชาวต่างชาติชาวเอเชียใช่ไหม ที่แตกต่างกันไป นี่การรวบรวมข้อมูล 2การรวบรวมข้อมูลยกตัวอย่างเช่นของใช้ในบ้านนะครับก็คือจะมีอะไรบ้างอุปกรณ์การเรียน เครื่องแต่งกาย ของใช้นะครับแล้วเราก็จำแนกแยกมาอีกทีว่าอุปกรณ์การเรียนคืออะไร นะครับแล้วการแต่งกายคืออะไรนั่นเองนะครับ คราวนี้การรวบรวมข้อมูลแต่ละรายการเราต้องมีรายละเอียด ให้ชัดเจนเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับร้านขายอุปกรณ์นะครับ หนึ่งเลยเราต้องมีรายการคือมีกี่อย่างครับมีจำนวน บอกให้ชัดเจนแต่นี่เขาไม่ใส่จำนวนมาให้ มีราคานะครับ พวกนี้นะครับเราต้องบอกให้ชัดเจน วันนี้วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เข้าใจเกี่ยวกับบทบาทการรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะครับ โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมดังนี้ 1. นักเรียนเขียนรูปแบบการเก็บข้อมูลของเพื่อนแต่ละคน โดยนักเรียนทำตารางตามนี้เลย นี่ตามนี้เลย 1. ชื่อเล่น วันคล้ายวันเกิดสีที่ชอบอาหาร นะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนสัมภาษณ์เพื่อนในกลุ่มเองเพื่อนชื่ออะไร เช่นยกตัวอย่างเช่นโตเตถามแพนด้า โตเต ถามแพนด้าแพนด้าชื่ออะไรอ่ะชื่อแพนด้า เกิดวันที่5นะครับสีที่ชอบคือสีดำอาหารที่แพนด้าชอบคือข้าวคลุกกะปิอย่างเงี้ยนะครับวันนี้มาจะสอนให้พวกลองรวบรวมข้อมูลดูโดยเอาจากเพื่อนในไหนครับ ในกลุ่ม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้เดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งให้ดูนะครับผม